ได้ใช้
จ้ะ
ฉีดครั้งแรกคือข้าว3 สัปดาห์ ครั้งที่2ข้าวอายุเท่าไหร่
ครั้งที่สองนี่ข้าวประมาณ40 กว่าวัน
40 กว่าวันก็ห่างกันประมาณอีก
มันเว
2-3 สัปดาห์
จ้ะ
40 กว่าวันก็ช่วงตั้งต้นเลย
เริ่มตั้งท้องเริ่มตั้งต้นตั้งท้อง
ยังไม่ตั้งท้องดิ40 วันนี้ตั้งท้องเนี่ยแม่
ข้าว61
เอาเข้าห้องหนึ่งตั้งท้องไว้หน่อยก็40 กว่าวันก็ลงฉีดครั้งที่ 2 4Tree เหมือนกัน
จ้ะ โฟทีเหมือนกัน
ฉีดครั้งที่2นี่กี่วันเห็นการเปลี่ยนแปลง
ก็ประมาณ 3-4 วันเหมือนกันอีกเนี่ย
เหรอ
จ้ะ
มันจะไวอะไรขนาดนั้นฮะปุ๋ยอะไรเราก็ยังใช้ตามปกติ
ปุ๋ยก็มันก็ใช้น้อยลง
ลดลง
จ้ะ
อ่ะหลังจากนั้นไปผ่านวันที่45วันเนี่ย ฉีดอีกไหม
ไปแล้วก็ไป ฉีดอีกทีข้าวออกรวงโปรยรวงครั้งสุดท้าย
ก็คือตั้งท้องเราก็ผ่านไปเลย
ออกรวงนี่จ้ะ
รอสลัดเกสรรอเริ่มออกรวงก่อน
นี่ไป จ้ะ
ฉีดอีกทีนึง
จ้ะ
ประทับใจอะไรบ้างการใช้ 4Tree
ประทับใจคือต้นแข็ง
หนึ่งต้นแข็ง
จ้ะ แล้วก็ไม่ค่อยล้มแล้วก็
ต้นไม่ล้ม แล้วก็
ไอ้พวกหนอนเพี้ยนี่ไม่ค่อยมารบกวน แล้วก็เม็ดใสโอ้โหเม็ดเต่งดีจังเม็ดเต่ง
เอาเม็ดใสเม็ดเต่งนี่เกษตร
น้ำหนักดี
ชาวบ้านชอบเหรอ
จ้ะ
แล้วโรงสีเขาชอบไหม
ชอบจ้ะ
แล้วถ้าเม็ดไม่ใสเม็ดไม่เต่งอะเราชอบไหม
ไม่ชอบจ้ะ
แต่การใช้ 4Tree เนี่ยได้แน่ๆเม็ดใสเม็ดเต่ง
จ้ะน้ำหนักดีด้วย
ไอ้โรคอ๋อน้ำหนักดีด้วย
จ้ะ
และไอ้โรคเม็ดด่างเจอไหมไอ้โรคที่ชาวบ้านเขากลัว
ไม่ค่อยเจอจ้ะไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอเลย
จ้ะ
คนที่ทำนาข้าวส่วนใหญ่เวลาน้ำค้างเยอะฝนเยอะอากาศเย็นๆเนี่ยใกล้ๆจะเก็บขายเนี่ยสิ่งที่เขากลัวคือโรคเม็ดด่าง
จ้ะ
ใช้ 4Tree โรคนี้ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยค่ะ
เอาถ้าไม่เห็นเนี่ยหาไม่ยาก แปลงนั้นกี่ไร่
แปลงนั้น12 ไร่
ในอดีตเคยได้กี่เกวียน
ได้แค่12 เกวียน
12 ไร่12 เกวียนก็เก่งแล้วก็พอแล้วอ่ะก็โอเคแล้วอ่ะแล้วหลังจากใช้
จ้ะ
4Tree อ่ะ
เพราะเฉพาะทีได้15 เกวียนกว่า
พระเจ้าจอร์จ ไม่หลอกกันนะ
ไม่หรอก
15 ไร่ได้เท่าไหร่
12
12 ไร่
12 ไร่ได้เท่าไหร่ตัวเลขงงเลย
ได้ 15 เกวียน20 กว่าถัง
12 ไร่ได้15 เกวียน20 กว่าถัง
จ้ะ
กำไรเพิ่มมา3 เกวียน12 ไร่เนี่ยผมว่าใช้กี่ซอง
หนู
หนึ่งฤดูกาลเลย
หนึ่งฤดูกาลนี่ใช้แค่ซองหนึ่งหนหนึ่งใช้แค่2 ถัง ฉีดแค่2 ถัง
12 ไร่ครับ
ก็สามซอง
ใช้ ซองเดียว
ต่อหนึ่งครั้ง
ต่อหนึ่งครั้ง
เหมือน3 ซอง
ข้าว12 ไร่ใช้แค่3ซองซองละ600 บาทถ้าผมคิดตัวเลขกลมๆก็คือ ประมาณ 1,800 นะ3 6 18ข้าวช่วงนั้นที่ขายเกวียนละเท่าไหร่
ตอนนั้นได้ขายได้
เกวียนละเท่าไหร่
9,200
เกวียนละ 9,200 ครับ เกวียนละ 9,200 ครับลงทุนเพิ่มขึ้นด้วยการใช้ 4Tree ประมาณ 1,800 บาทแต่คุณได้ข้าวเพิ่มขึ้น3 เกวียนเกวียนละ 9,200 ผมตีตัวเลขกลมๆนะครับว่า1 เกวียน 9,000 9 3 27 27,000 คุณได้กำไรเพิ่มขึ้น 27,000 แต่คุณใช้ต้นทุนตัวนี้เพียงแค่ 1,800 บาทเท่านั้นเอง มีความประทับใจอะไรกับการใช้ 4Tree ครับ ขอความประทับใจนิดนึง ใช้แล้วมันเราโอ้โหใช้แล้วมันดีใช้แล้วมัน
ใช้แล้วมันดีจริงๆค่ะ
จริงนะไม่หลอกผู้ชมทางบ้านนะ
จริงไม่หลอก ไม่หลอกเลยค่ะ
ไม่หลอกเลยนะ
จ้ะ
แล้วเก็บเป็นความลับต่อไหม
ก็บอกเขาไปบอกก็คนทำนาด้วยกันค่ะ
เจอใครเจอชาวนาบ้านไหนฉันบอกหมด
บอก